ยากเกินระดับสิบแก้ทรงเสื้อสไตล์ทหารครับลูกค้าจากนราธิวาส ยากเกินระดับสิบจริงๆสวัสดีครับช่างหนึ่งครับช่างหนึ่งแก้ทรงยีนแบรนด์เนมทั่วไทยครับแต่วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อสไตล์ทหารนาวิกครับตัวนี้นะลูกค้าบอกว่าน่าเป็น เอ็ม หกสิบห้า นะครับคือเป็นเป็นเสื้อแบบสมัยสงครามโลกว่างั้นเถอะแล้วก็การแก้สไตล์นี้ก็คือต้องแก้แบบเย็บห่อครับมันจะ original นะครับไม่มีโพ้งริมครับเพราะฉะนั้นมันจะยากเกินระดับสิบนั่นเองครับผมช่างหนึ่งจัดให้หล่อๆครับลูกค้าจากนราธิวาสเพราะว่าช่างหนึ่งก็คุยงานกับลูกค้าครับเบื้องต้นลูกค้าต้องใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็ถ่ายรูปหน้าตรงอ่ะแล้วก็ติดกระดุมอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กางแขนประมาณสักสามสิบองศาประมาณนั้นแหละส่งรูปมาให้ช่างหนึ่งช่างหนึ่งมาประเมินเสร็จเรียบร้อยก็พอมางานมาถึงนะช่างหนึ่งก็ประเมินหน้างานอีกทีก็คุยงานกับลูกค้าเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งครับก็ confirm งานตอนนี้ลูกค้ารับของเรียบร้อยใส่แล้วหล่ออย่างนี้ลูกค้าบอกลูกค้าถูกใจขอบคุณมากนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่ ช่างหนึ่งทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้รอไปเลย ครับลูกค้าจากนราธิวาสครับติดต่อเข้ามานะครับว่าต้องการแก้เสื้อสไตล์ทหารนะครับมีซับในคือลูกค้าไปเจอรีวิวช่างหนึ่งในช่อง YouTube ของช่างหนึ่งครับประมาณนั้นนะพอไปเจอปุ๊บก็เลยตัดสินใจว่ารบกวนเอ่อติดต่อสอบถามเข้ามาเออไม่ใช่รบกวนสิลูกค้าก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะช่างหนึ่งก็คุยงานเสร็จเรียบร้อยช่างหนึ่งก็บอกเบื้องต้นนะลูกค้าต้องใส่เสื้อตัวนี้นะก็ส่งรูปมาให้ช่างดูว่ามันมีปัญหาส่วนเกินแบบไหนอย่างไรโหลูกค้าส่งรูปมาให้ดูโอเวอร์มากๆครับคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าบทลูกค้าคือเป็นคนตัวไม่ใหญ่แต่เสื้อตัวมันใหญ่อะไรประมาณนั้นงานนี้นะครับเบื้องต้นช่างหนึ่งเห็นแล้วช่างหนึ่งก็ต้องมาคำนวณเนื้อผ้าเนาะเออไม่ใช่คำนวณประเมินด้วยสายตาโอ้ไหล่มันต้องยกขึ้นนะคุณลูกค้าก็ประมาณดูๆแล้วประมาณสามนิ้วอ่ะโดยประมาณอะไรประมาณนั้นนะเบื้องต้นก็หน้าอกโอ้โหเป็นสิบนิ้วเลยคุณลูกค้าโอ้เอ่อแล้วก็ใต้ท้องแขนโอ้โหมหาศาลอะไรประมาณนั้นพอหลังจากคุยงานเสร็จเรียบร้อยก็ลูกค้าก็ตัดสินใจบอกว่ารบกวนส่งที่อยู่มาให้หน่อยโอเคช่างหนึ่งก็จัดให้ครับผมหลังจากที่ช่างหนึ่งได้รับของจากลูกค้าเสร็จก็ถึงคิวงานเนาะงานงานก็จะมีคิวของมันอยู่นะช่างหนึ่งก็ลงมือคุยงานเพิ่มเติมอีกทีช่างหนึ่งประเมินหน้างานแล้วโอ้โหโอเวอร์เนาะอืมเสร็จเรียบร้อยก็รู้สึกว่าช่างหนึ่งคุยงาน confirm ไหล่อ่ะต้องเพิ่มขึ้นเป็นกลายเป็นสี่นิ้วอ่ะอ่าลดลงเป็นสี่นิ้วแสดงว่าต้องยกไหล่ขึ้นหน้าอกก็เข้าไปประมาณจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันก็งานนี้ก็หลายวันแล้วเหมือนกันแต่ว่าลดลงไปเยอะแหละเป็นสิบนิ้วเหมือนกันนะตามที่ที่ช่างหนึ่งคุยงานแขนเขินช่างหนึ่งลดหมดนะครับคือล้มตะเข็บนะคุณลูกค้าครับช่างหนึ่งล้มตะเข็บจะใช้ด้ายยีนแท้ๆนะครับกับการแก้ทรงนะครับเนี่ย มันจะมีไอ้สายเอวสายเอวอะไรนี่ปรับความยาวขึ้นด้วย เชือกช่างหนึ่งก็เก็บงานให้เรียบร้อยเย็บห่อนะครับที่ช่างหนึ่งพลิกให้ดูเลยคือช่างหนึ่งเย็บห่อพอเย็บห่อเสร็จก็เป็นงานค่อนข้าง original เวลาลูกค้าไปพลิกไปดูอย่างเงี้ยเวลาสวมใส่มันคือมั่นใจขึ้นมันเท่ไงโอเคครับก็ขอบคุณมากๆลูกค้าจากนราธิวาสรับของเรียบร้อยใส่แล้วหล่อแล้วก็ถูกใจมากๆก็วันหลังก็สามารถเข้ามาใช้บริการอีกแนะนำต่อได้ครับแล้วก็ สนใจก็ติดต่องานก็คือบ้านเขียวนะครับ เอ็น ยู เอ็น จี เจ็ดเก้าห้าห้าครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ครับก็เบอร์โทรช่างหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับนะ ร้านช่างหนึ่งอยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่เมื่อวานมีลูกค้าจากเชียงรายนะก็คือเขาเขาเขา add ไลน์มาเสร็จแล้วก็จะเอาให้กางเกงให้ลูกน้องมาตัดขาพอคุยงานกันเสร็จแล้วอยู่ตรงไหนตรงไหนลูกค้าลูกค้าบอกงงๆอยู่ตรงไหนวะสร้างสหไทยอยู่ตรงไหนวะเสร็จเรียบร้อยก็ช่างหนึ่งส่ง location มาลูกค้าโทรมาอีกทีนึงบอกร้านช่างอยู่ที่ไหนนะร้านช่างอยู่สุราษฎร์ธานีครับโอ้ผมอยู่เชียงรายโอ้โห คือมันมีลูกค้าจากเอ่อจากเชียงรายครับเขาส่งเข้ามาใช้บริการนะพอส่งเข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งก็มีมีคลิปรีวิวไงพอมีคลิปรีวิวเสร็จเรียบร้อยก็เอ่อเวลาลูกค้าเชียงรายเขาหาข้อมูลอย่างเงี้ยเขาก็เลยเจอประมาณนั้นนะไม่ว่าจะเป็นในพี่ทูเอ่อหรือว่าพี่กูเออหรือว่าในตตข้อมูลจะเพิ่มมันจะมันมันจะขึ้นมาอัปเดตมาให้ลูกค้าคนนั้นๆต้องการข้อมูลมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับอ่าประมาณนั้นก็ไม่เป็นไรครับก็โอกาสหน้าเชิญใหม่ก็ใช้บริการได้ถ้าเกิดจะใช้บริการช่างหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับเพราะช่างหนึ่งรับงานออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วขอบคุณมากครับติดตามจบชมคลิปรีวิวหน้าว่าช่างหนึ่งจะทำแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย